นายสุเทพเทือกสุบรรณให้สัมภาษณ์หลังจากศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้องคดีฮั้วประมูลโครงการสร้างโรงพัก สามร้อยเก้าสิบหก แห่งและโครงการก่อสร้างอาคารที่พักแฟลตตำรวจว่าตนต้องตกอยู่ภายใต้กระแสการโจมตีว่าเป็นคนเลวคนทุจริตเกือบสิบปีอดทนอดกลั้นและอาศัยความจริงเข้ามาต่อสู้ประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และรู้ว่าเราตั้งใจทำความดีให้กับชาติบ้านเมืองและประชาชนจะได้รับการคุ้มครองในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยแบ่งเป็นสามฝ่ายอำนาจตุลาการของศาลยังเป็นที่พึ่งหลักของบ้านเมืองได้คนที่ยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในระบบขอให้มีกำลังใจสำหรับตนทนทุกข์ทรมานมานานตอนนี้หมดทุกข์หมดโศกพ้นเคราะห์จะเดินหน้าทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนตามอุดมการณ์ต่อไปในชีวิตของตนทุ่มเททำงานให้กับบ้านเมืองและประชาชนด้วยความสุจริตไม่มีใจที่จะคิดคดทรยศต่อแผ่นดินไม่ใช่คนทุจริตคอร์รัปชันทุกอย่างได้พิสูจน์แล้วใครที่เคยกล่าวหาโจมตีตนขออโหสิให้ เมื่อถามว่าได้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาแล้วจะดำเนินการฟ้องร้องกับผู้ที่ทำให้เสียหายหรือไม่นายสุเทพเผยว่าตอนนี้ยังไม่คิดหลังจากนี้จะกลับไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้พระแก้วมรกตเพราะเวลาต่อสู้คดีตนได้ตั้งสัตย์อธิษฐานตนใช้ความจริงในการต่อสู้ไม่ได้คิดหรือว่าโทษอะไรใครทั้งสิ้นต่อไปนี้จะเดินหน้าทางการเมืองอย่างไรนั้นตนต้องสนับสนุนพรรคการเมืองของประชาชนที่แท้จริงตนได้ก่อตั้งพรรครวมพลังที่มีสสห้าคนและมีรัฐมนตรีหนึ่งคนเราทำประโยชน์ให้กับประชาชนมามากช่วงที่ก่อตั้งพรรคตนถูกโจมตีจากข้อมูลเท็จแต่วันนี้ตนพ้นผิดมีกำลังใจในการเดินหน้าทางการเมืองต่อไปยืนยันไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่จะขอสร้างนักการเมืองที่ดีมาทำงานเพื่อประชาชนอะไรช่วยได้ก็ช่วยเคยลั่นสัตย์วาจาไว้แล้วตอนเดินขบวนว่าจะไม่กลับไปยุ่งทางการเมืองส่วนสมาชิกพรรคที่จะสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งตนก็ไม่ทราบจะรอดหรือไม่ต้องรอการตัดสินวันที่สามสิบกันยายนตนไม่มี power อะไรมีแต่หัวใจทุกอย่างที่ทำทำเพื่อหัวใจหัวใจที่รักชาติรักแผ่นดินรักประชาชนยืนยันไม่มีอำนาจอะไรที่จะไปช่วยใครได้